ตั้งแต่วันที่พวกเรานั้นรู้จักครูไม่มีวันไหนครูไม่บ่น แต่ละคำระคายบาดหู ทุกๆคนไม่มีใครอยากสนใจครู ผิดอะไรนิดเดียวครูเห็นเป็นเรื่องยาวบ่นจนใครก็ดึงไม่อยู่ พวกเราเองก็เลยรวมหัวตั้งชื่อครูเรียกคุณครูว่าครูกระดาษทราย
เข้าใจไหม สี่เหลี่ยมตรงนี้สี่เหลี่ยมตรงนี้สี่เหลี่ยมตรงนี้
แต่ครูคะรู้ไหม
บวกกับเลขอะไรบวกกับเลขอะไรแล้วเท่ากับฝั่งนี้
ที่ครูคอยว่าเรา อยู่ทุกวัน
ฉะนั้นอันแรกต้องหาฝั่งนี้ให้ได้ก่อนลบกันออกมาได้อะไรเสร็จเอาผลลบที่ได้อย่าลืมมีจุดทศนิยม กี่ตำแหน่งอันนี้หนึ่งตำแหน่งอันนี้สองตำแหน่งทำไงออกมาใส่ศูนย์ลบกันออกมาได้เท่าไหร่เสร็จเอาผลที่ได้ไปบวกกับสามจุดสี่
วันนี้ครูได้รู้และได้เห็นว่าครูทำให้เป็นอย่างนี้ จากวันวานแม้พวกเรานั้นไม่ค่อยดีแต่เรามีวันนี้เพราะครู แต่ครูคะรู้ไหม ที่ครูคอยว่าเรา ดุเรา อยู่ทุกวัน ครูคะรู้ไหม กระดาษทรายแผ่นนั้น นั่นเองขัดเกลาเราจนได้ดี
อยากให้วันนี้ครูได้รู้และได้เห็นว่าครูทำให้เป็นอย่างนี้ จากวันวานแม้พวกเรานั้นไม่ค่อยดีแต่เรามีวันนี้เพราะครู อยากจะบอกเรารักครู คุณครูกระดาษทราย
What's inside our home? We have ที่ครู Okay, what we can see inside our home? What we can see, we have อยู่ทุกวัน We have
ครูคะรู้ไหม กระดาษทรายแผ่นนั้น เราเราจำได้ วันนี้ครูได้รู้และได้เห็น วันวานแม้
Yes, very good. วันนี้เพราะครู
Okay, yeah, yeah. Okay. We will use, we will use these places. Okay? We will use these places doing conversation. Okay? We will do a conversation using these uh, places inside our home.
สังคมมันก็แตกต่างไปอีกนะครับ มันจะสังคมมันจะใหญ่ขึ้น เราจะได้เจอ เพื่อนเจอพี่บุคคลที่มันเยอะขึ้น แล้วก็เจอคุณครูที่ อุปนิสัยที่แตกต่างออกไปอีกนะครับ ระดับมัธยมนะ บอกไว้เลยนะครับ ระดับมัธยมเนี่ยเขาไม่ได้มาใส่ใจเหมือนระดับประถมนะครับ ยกตัวอย่างเช่น มีรุ่นพี่เราในที่สวนกุหลาบเขาก็มาเล่าให้ฟัง บอกว่ามันหนักมากคุณครูให้แต่งานแล้วก็งานงานแล้วก็งานอย่างเดียวนะครับ บางครั้งก็ไม่ได้ใส่ใจเหมือน เหมือนที่เราอยู่นะที่นี่เลยนะครับ ไม่ได้จี้ไม่ได้ตาม นะ เพราะฉะนั้นเขาให้งานมาถ้าเราไม่ส่งก็คือศูนย์ครับ นะไม่เหมือนที่นี่นะครับ ไม่ส่งต้องจี้ต้องตามครับ เพราะอยากให้นักเรียนได้คะแนนได้เกรดดีๆ แต่ถ้าไปเรียนมัธยมครับ มีติดรอมสมขนักเรียนจะเจอหมดถ้านักเรียนไม่สนใจนะครับ แต่ที่นี่ไม่มี นะครับ